ดีพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำแม่หมอนเด้อพี่น้องเด้อ ห่อส้มเด้อพี่น้อง แล้วไข่ต้มแล้วก็ปิ้งไส้กรอกอันนี้ข้าวจีทอดเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวจีทอด กินนำแม่หมอนเด้อ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวเที่ยงกันเด้อมาทุกผู้ทุกคน
กินข้าวเที่ยงนำแม่แอเด้อบ่สุผู้ทุกคนเด้อ
เด้อ FC ที่ฮักแพงทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศเขานำแม่หมอนเด้อ
สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
น้องคิงน้ำแม่แอ มาเด้อลูกหลานทางเมืองนอก แล้วก็ลูกหลานทางเมืองไทย ลูกหลานทางเมืองลาว
กินนำกัน
แม่หมอนเอิ้นเด้อ
มากินนำกันแล้ว
กินนำกันเด้อแล้วก็เพื่อนทางเมืองนอกแล้วก็เพื่อนทางประเทศไทยเพื่อนทางประเทศลาวมาเด้อ มากินนำกัน เล็กซาลี่แม็กกี้เขาน้ำเอื่อยเด้อล่ะเด้อพิมพ์ เขาน้ำเอื่อยเด้อ ไอ้ซอนไอ้เป้า เขาน้ำน้องเด้อเด้อ นุชเขาน้ำแม่เด้อมาไม้เขาน้ำกัน เขาน้ำแม่เด้อเอเขาน้ำแม่เด้อเด้อ เขาน้ำกัน ตอนเที่ยงแม่มอนก็คิดง่ายๆบ่ได้เฮ็ดกินหยังฮ้อนพี่น้องเอ้ย อยากดังพื้นดังไผฮ้อนอีหลีก็ ซื้อเอาไข่ต้มต้มไข่เอาแล้วก็ห่อส้ม แล้วกินนม ข้าวจี ข้าวจีทอด แม่มอนซื้อ10,000 กีบ 40 บาทพี่น้อง มาเด้อมากินนำกันเด้อ ขอบมกขอบใจเด้อทุกแรงเชียร์แรงใจ ทางไทยทางลาวทางต่างประเทศเนาะให้กำลังใจแม่เนาะ กำลังใจแม่มอนทุกสิ่งทุกอย่างขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ อยู่ดีมีแห้งสุขกายสุขใจเบิดทุกคน <laughs> เอาแกะเอาเด้อ แกะเอา
ลองป้าแล้ว
แกะเอาข้าวจีกะกินเด้อ กินโลด อันใส่ไข่ใส่หอมนี่ มีไข่เองเหรอ ก็จะตีไข่นะตีไข่แล้วมาลวดเดี๋ยวข้าวจีจะทอดนะ
เฮ็ดเป็นขนมได้
แซ่บ
บ่มัก
แซ่บไหม ขอบ่อยากเข้าแล้ว กินโลดจุ่มเจ้า สบายบ่นุ่งเสื้อ
สบายมันเย็น
<laughs> สิซื้อมาให้อีกเด้อ ซื้อมาให้นุ่งอีกเสื้อเย็น
มันเย็นเดือน
เดี๋ยวเอ้ยซื้อมาให้อีก
โดย
มื้อหน้าเอ้ยซื้อให้สองโตเด้อล่ะเด้อ
โดยโดย
ป้านี่ซื้อส่งนุ่งเย็นให้สกินเพิ่นตัวหนึ่ง
สีเหลือง แบบสบาง
35,000 30,000เขาบอก35ต่อได้30 30แบบส่งเจ้าเอาซื้อมาจากโรงเรียนน่ะ ที่ตลาด30,000เขามาขายโรงเรียนกับเขากำไร5,000กินเลยเด้อใส่กรอก ซื้อสม15,000ซื้อสม50 บาท สองห่อ สองห่อ20 บาทพี่น้องสมสองห่อ5,000กับสองห่อ20 บาท แดดจ้าอะไรบางหนึ่งให้พ้นนี่เนาะ แล้ว
ชักเครื่องเออเราฝนตกแห้งผาดัง
เวลาผัดเศร้า
ประแดดไม่
มันมืด แดดมาอีกแล้ว คิดว่าฝนตกไม่แห้งเนาะ แดดมาซะ ซักด้วยใช้เถอะ
อ่ะเนี้ย จากนี้เลย
ซักเลยซักแล้วก็ปั้น เดี๋ยวสิบ่เฮ็ดสิปั้นให้ บ่เป็นเห็ด
บ่ปั่นก็ได้ให้เงาให้ก็เขาปั่นเอาก็ได้
บอกให้เจ้าซักมือเจ้าซักมือสิปั้นมันแห้งข้าวเดียวมันแห้งนะ เอื้อยสิปั้นให้เจ้าบ่เป็นเห็ด เอื้อยสิเฮ็ดให้ เดี๋ยวซักใส่เครื่องก็ซักคันสิซักแล้วเอื้อยสิปั้นให้
บ่เป็นเห็ด
เป็นเห็ดแล้วบอกเอื้อยกระมอนเฮาซักเครื่องมาเฮ็ดให้เฮาแหน่แล้วเอื้อยสิเฮ็ดให้เด้อ
โดย
จังบ่เมื่อยยอง
โดยโดย
ยองถูเมื่อย เอาลงถังหั่นเอื้อยสิเฮ็ดให้ บ่ยาก ผ้าห่มผ้าปกอันใดมันดำเอามาซัก เอื้อยสิบอก บอกเทื่อเดียวก็จื่อแล้วดอกบ่ได้ยาก ซักเครื่องมันสิยากอิหยังปรับเอาส่ำนี้ นัดส่ำนาทีส่ำนี้ บ่ยากเอื้อยบอกให้ มันมีตัวเลขบ่มันสิยากอิหยัง ซักเอา10 นาที ปั่นแห้ง4 นาทีก็พอ ปั่นหมาด ข้าวเดียวก็แห้งถึงข้าวเดียวก็แห้ง
มันแห้งเลยได้มันเสด็จน้ำ
ม
แห้งัไว้
นทำยากอิหยัง ข้าวเดียว แก้แล้วก็ใบตองถิ่มใส่ตะกร้าขยะข้าง
ช่วยๆ
ๆแก้แบบนี้ไปเลยจังฮุบไปค่ะลงขยะ กระจายขยะไปในข้างๆเลยพี่น้องเลย แม่หมอนบริเหตุสกปรกค่ะ สะอาดอยู่ <laughs> บ่มาหกกันหกแล้วงุดงิดนะพี่น้อง คันเห็นมันหกในตาเนี่ยมันจักไปได้หมกคัก คันเลี้ยวไปทางใดกับแป นั่นนั่น เสือ เดินสะอาดเดินบ้านสะอาดเลี้ยวไปทางใดกะ มีแห้งในใจพี่น้อง คำหกมุนมัด เทวดาเพิ่นปล่อยคันเฮาบ่อยู่สะอาดอยู่สกปรก เพิ่นเหม็นเหม็นสาบเหม็นคาวเพิ่นปล่อย หากินบ่ขึ้นบ่เกินเพิ่นว่าบ่อยู่บ่นอนคือกัน ตื่นมาต้องเมี้ยน ขับดีๆ คนเฮาอยู่นำความหอมบ่ต้องอยู่นำความเหม็นความสาบความคาว ของหักสมหักษาเพิ่นก็ดีใจเนาะพี่น้อง แม่หมอนนั่นพ่อแม่เพิ่นสอนแนวนั้นแม่หมอนจำแบบนั้นมาตลอด เฮ็ดตามคำพ่อแม่เพิ่นสอน แล้วมาสอนลูกสอนหลานต่อบัดนี้นั่นนะ ทิ้งให้สะอาดเด้อบนอยู่บนนอน เสื้อผ้าหน้าแพร เรียบร้อย หอมหุยๆเข้าห้องนอนเพิ่น
หอมเด้พี่น้อง
คนสะอาด
ไขประตูเข้าห้องเพิ่นหอมหุยเลยได้พี่น้องเอ้ย มันเหม็นเด้อเสื้อผ้าหน้าแพรน่ะนี่ตัวหอม ผ้าห่มผ้าปกซักตลอด ศพหมอกศพหมอนซักตลอด ตัวนอนก็ ฮีดออก เอาแต่ศพมันออกมาซัก ฟองน้ำมาตาก เจ้าสะอาดได้จากปีนะ ผักได้ จะนอนแบบเอื้อยซื้อฮะมันฮีดเอามีสิทธิ์ฮีด เอาศพมันออกตากซักได้ ฟองน้ำมันก็เอาตาก กินข้าวเด้อ แซ่บข้าวจีอันนี้เนาะ แซ่บแซ่บเล็กเอ้ยแซ่บได้แต่ข้าวจีนี่เล็กเจ้าผู้มักกินข้าวจีนะ
ตำกับพี่ตอนเช้า
แซ่บ รถก็ขี่ก็ ยังตึกกระติดอยู่รถก็ได้
จั่งสิบ่ม่วนซ้ำ
เขาบอกว่าให้บ่ให้เร่งแห้ง
อืม
ให้คอยขี่ก็คอยขี่ไปอยู่คอยขี่แล้วมันกึดกึดจะหยุดจะหยุดเอาแบบนี้นะ
อืมเดี๋ยวคือ
โอ้ยไปเอาขี่เมื่อกี้นี้ ดับกลางถนนเลยโว้ยเป็นตาย่านถ้ามันรถมาใกล้พอดี ชนเลย ใครตำรวจอยู่ไกลเนาะ ในจูงรถเขาแคมยังได้มาติด ยังได้มา มันดังกึดกึด เพราะว่าเปลี่ยนลูกสูบใหม่นะพี่น้อง มันยังบ่ได้เนื้อ มันสร้างเขาว่าให้คอยขี่ไปอีก 3-4 มื้อ เดี๋ยวมันจะก็ได้เนื้อเพิ่นว่านี่ ก็คอยขี่ไปนะ ธรรมดานะ บ่ได้เร่งแห้งแล้วคอยขี่ แซ่บข้าวจี่เลยหมดสองอันเราก็กินสามอันนี่
เขาค้างเลยเขาเอาไข่หยอดใส่นะทาไข่ ทาไข่ใส่หมู
เขาเตาอบมันมีเตาอบ เขาเอาไข่ท่าแล้วเขาเอาเขาตู้อบ อันนี้ค่ะ
เขาคิดว่าเขาจะทอด
ข้าวจี่อบแห้ง ทอดมันทำไมไงเขาอบเอา มันไม่ใช่ทอดใส่น้ำมันจักจ้าบ่แม่นไง ก็เขาเตาอบ อบอัดจุ จีอบแห้งเขาเอิ้นข้าวจีอบแห้ง เด้อฝนสิตกอยู่ไสวะ มันก็เรียกกระดอแท้นี่
มันตกอยู่บ่คืน
อ้าวพ้นได้นี่นะ
เจ้าว่าอยู่สวรรค์
ตกอยู่สวรรค์
มันไม่ฟังผมเลยนะ
นี่ทางเมื่อปากซอง
มันมืด
ทางเมื่อพ่อเฒ่าบ้านพ่อเฒ่าเจ้า ตกได้นี่
ทดสอบ
ปากซองแล้วหาน้ำ นี่เอาเจียมาให้แม่นะ เอาเจียมาให้แม่ลูก
ได้ค่ะ
หาคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe ช่อง น้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อย่าลืมฝากช่องสลีตาแว่นเด้อแล้วก็ยายสอนพาเพลิน สาวเหนือกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
บาย
บาย